สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับพวกเราสองหมอขอลงทุนจากเพจ สองหมอขอลงทุนนะครับวันนี้ก็มาพบกันในซีรีส์ดีๆที่ชื่อว่า MACD สาม นาทีรู้เรื่องนะครับ รายการที่จะนำคุณผู้ชมผู้ฟังเข้าไปวิเคราะห์สินทรัพย์แบบคูลๆนะครับแบบเพื่อนเล่าสู่เพื่อนฟังดูจิตตะ วิทยาตลาดไปด้วยกันผ่าน indicator MACD โดยใช้แอป TradingView กันนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูลๆของเราคืออะไรเป็นครับเป็น หุ้นใหญ่สเปคแรงนะครับผมในกลุ่มของก่อสร้างนะครับ อุปกรณ์ก่อสร้าง หุ้น DOHOME นะครับ เป็นหนึ่งใน สาม หุ้นค้าปลีกวัสดุอุปกรณ์ก่อสร้างที่ใหญ่ที่สุดในประเทศนะครับ ไปดูความน่าสนใจของครับสำหรับ หุ้น DOHOME นะครับผมโดย DOHOME เป็นบริษัทค้าปลีกค้าส่งและให้บริการด้านวัสดุก่อสร้าง และก็อุปกรณ์ตกแต่ง แบบบ้านครบวงจรนะครับ โดยคู่แข่งใน sector นี้ที่เด่นๆก็จะมี Home Pro นะครับแล้วก็ Global House นั่นเองนะครับ โดยเขาก็DOHOME นี้ถือกำเนิดมาจากจังหวัดอุบลราชธานีตั้งแต่วิกฤตหลังต้มยำกุ้งนะครับ แล้วก็เข้าตลาดหลักทรัพย์แล้วก็ขยายสาขามาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าเพิ่งเข้าตลาดนะครับ แต่ว่าขยายสาขามาก่อนหน้านั้นนะครับ โดยตัวรายได้นะครับเพิ่มขึ้น ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวกำไรลดลง สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวหนี้สินเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ Q on Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ตัว พี อี อยู่ที่ สามสิบหก เท่าก็ถือว่าแรงนะครับ ก็แปลผลง่ายๆลงทุน ราคานี้ก็ สามสิบหก ปีคืนทุนนะครับ ถ้าไม่โตมากขึ้นนะครับผม พี วี Book Value อยู่ที่ สาม เท่านิดๆนะครับ บ่งชี้ว่า Book Value เท่านี้ก็ซื้อเข้าไป ได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ สาม เท่านั่นเองนะครับ D ratio ตึงๆ อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับ ถ้าหนี้สินต่อทุนเนี่ย น้อยกว่าหนึ่งก็ถือว่าดีมากนะครับ ถ้าหนึ่งถึงสองก็ตึงๆ ถ้ามากกว่าสองนี่ก็ถือว่าน่าเป็นห่วงนะครับใน สภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้นะครับยิวปันผลมีมาให้เล็กน้อยที่ ศูนย์จุด หนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ต่อปีนั่นเองนะครับ เพื่อจะได้สนใจหุ้นDOHOME ก็ไปศึกษาทำการบ้านกันต่อเชิงพื้นฐานด้วยนะครับ คู่แข่งก็ต้องศึกษาเขาด้วยนะครับ มีคู่แข่งเจ้าใหญ่คือ Global House กับ Home Pro นะครับ นี่ยังไม่รวมรายเล็กรายน้อย ที่ ไม่ได้เข้าในตลาดนะครับ เป็นเจ้าถิ่นใน ถิ่นที่เป็น local ที่เขาอยู่ด้วยนะครับผมก็ลองไปศึกษาพื้นฐานกันเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่เพื่อนใดไม่สนใจเชิง วี ไอ ก็ไปเป็น สายเทรดเข้าออกตามกราฟกันได้เลยนะครับ โดย ตัวกราฟ Time Frame มันนะครับ เพราะว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงิน ตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำยาวๆ เช่นนี้ผมชี้ว่าเป็น สัญญาณ sell สัญญาณขายตั้งแต่เข้าตลาดเลยนะครับผมเพื่อนๆท่านใด Time Frame มันก็ต้องยังไม่มีของนะครับ ตั้งแต่เข้าตลาดมาก็แรงขายกันหนักๆตลอดเลยนะครับผม Time Frame Month อย่าเพิ่งมีของนะครับจะไม่มีสัญญาณเข้านะครับ ตัว Time Frame Week นะครับ มีการตัดขึ้นของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีน้ำเงินสีแดงขึ้นไปมี histogram สีเขียวขึ้นเป็นจากเหนือน้ำนะครับบ่งชี้เป็นสัญญาณ buy สัญญาณซื้อนะครับ สัญญาณขาขึ้นใน Time Frame Week เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ต้องจ้องแล้วก็เข้าตั้งแต่ histogram เขียวแท่งแรกนะครับ แล้วก็ต้องถือไปก่อนยังไม่มีสัญญาณออกทำกำไรนะครับ ตัว Time Frame Day นะครับพบว่ามีการตัดลงของ MACD Line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำเช่นนี้บ่งชี้ว่าเป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายนะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Day นะครับ ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกนะครับ แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมีของนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้เข้าออกอย่างเคร่งครัด ก็จะทำให้เพื่อน รักษาเงินต้นแล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกันไปกับเราทุกวันนะครับ MACD สาม นาทีรู้เรื่องสองหมอคนลงทุน ขอบคุณที่รับชมรับฟังและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดี
และถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ